พี่เซเว่นเป็นไง พี่เซเว่นงับน้องใหญ่เลยอ้าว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 เล่นเจ็บแล้วเราอ่ะ <laughs> รำคาญน้องเหรอลูก รำคาญน้องเหรอรำคาญน้องเหรอเซเว่น รำคาญน้องเหรอเซเว่น เด็กน้อยแน่แน่ ตาเอ๊ะ ตาเอ๊ะตาเอ๊ะ ตาเอ๊ะโดดโดดนั่นแน่นั่นแน่ โดดโดดนั่นแน่ อายา เร็ว เอาเอาตาเอ๊ะนี่แน่หอมหน่อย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 หอมพี่หน่อยหอมพี่หน่อย แล้ว แล้วหอมพี่หน่อยแล้ว หอมพี่หน่อยเร็ว อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวของเล่นใหม่ <laughs> ไง ไงไงไง ไง อ่ะอ่ะอ่ะ ใจเย็นลูกใจเย็นอ่ะโดดตุ๊บโดดตุ๊บ ตุ๊บ อันน่ะ อันน่ะ อันน่ะอันน่ะอันน่ะ อ่ะ ทะเลาะเขาทำไมอ่ะทะเลาะเขาทำไม ไอ้ยา จีซอนจีซอน เสียงดังไปแล้วลูกเสียงดังไป เสียงดังไปเงียบเงียบ ฮะ เป็นไร เบาลูกเบาเบาเล่นเบาๆเล่นกันเบาๆเล่นกันเบาๆเก่งมากเซเว่นเก่งมากลูกเลี้ยงน้องเก่งมากลูก เซเว่นเก่งมากลูก เลี้ยงน้องเก่งมากโอเค โอเค เก่งมากลูกเก่งมาก งับมันเบาๆลูกงับเบาๆเออนั่นแหละ เก่งมากลูกเก่งมาก เออนั่นแหละ นี่แน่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  นี่แน่อย่าแกล้งพี่อย่าแกล้งพี่ แงบแม่งเลยนะ